ใส่น้ำปลาหน่อย
น้ำปลาแค่ตรงแค่นี้พอใช่เดี๋ยวเค็มเพราะปลาร้าเขาเค็มอยู่แล้ว
แค่นิดเดียวเอง อ๋อ
มะนาวเราไม่ต้องใส่เยอะใส่เยอะเลยเดี๋ยวจะเปรี้ยวพอเขาไปโดนกับน้ำปลาร้าเขาจะเปรี้ยวมากใส่แค่นี้พอ
อ๋อ
ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ไม่ใส่น้ำตาลใช้ได้แล้วก็
ลูกอีสานแท้ต้องใส่น้ำตาล เอ
แล้วเราก็โขลกไปนิดนึง
โขลกนิดนึง
อ่า
แม่นี่โขกสับอยู่ทุกวันเลยนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ดูใจร้ายอ่ะ นี่ ทั้งโขกทั้งสับ
พอแล้วหยิบมะละกอใส่
แล้วก็หยิบมะละกออีก ประมาณนี้ใส่ลงไป
อีกนิดหนึ่งก็ได้อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง นี่
คราวนี้เราจะเปิดของดีแล้วนะ
เป็นคนเดียว
อันนี้
โอ
น้ำ
้มันคือคุมทรัพย์
อันนี้คือน้ำปลาร้า
อร่อยตรงนี้
<laughs> อีกครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่ง เอาละ
เอาละ
โอ้ยหอม ส้มตำนะถ้าไม่ปลาร้านี่มันไม่เลิศค่ะ นะคะ <laughs> โอ้ยตอนนี้น้ำลายมันไหลแล้วอะ
พอแล้วล่ะ
ตายแล้วตายแล้วนี่ได้แล้วเหรอคะ
<laughs> ได้แล้วเราก็เอาตักมาใส่นี่
ตักใส่นี่เสร็จแล้วก็ตักใส่จาน
ตักใส่จาน
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมนูเมนูแรกส้มตำปูปลาร้าตะแดงตะแดงอ่ะพักไว้ก่อนละกันนะคะ
ไว้ก่อน
พูดถึงเนี่ยแม่ก็ไม่ใช่คนอีสานแท้ๆเพราะฉะนั้นร่สชาติเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติสำหรับคนภาคกลางเลยเพราะเป็นคนภาคกลางอยู่แล้ว
ไม่ใช ใช่ ใช่ใช่ ใช่
อย่างนอกจากเมนูปลาร้าแล้วก็มีเมนูเป็นส้มตำตำหลดบัวโอู
ส้มตำมีตำหลดบัวตำไทยป แล้วก็มีตำทอด
้ โอ้มีหลายอย่าง
ใช่
ภาคกลางก็ชอบกินอยู่แล้วเนาะ
ใช่
อย่างตำหลดบัวก็แฟนนี่ก็ไม่ค่อยได้ทานที่ไหนนะคะ
เดี๋ยวลองทานที่นี่ด
ต้องทานที่นีู่ดูต้อง
ใช่
ทำยังไงบ้างคะ
นี่ใส่พริก7 เม็ด
ใส่พริก7 เม็ด
อ่า
ลงไปในนี้
ยังไม่ต้องหยิบนะเดี๋ยวแม่หยิบให้เดี๋ยวจะไปร้อน
อ๋อเดี๋ยวร้อน
อ่า
อิจฉาใช่ไหมคะตาร้อน
แล้วก็ 3 กลีบ
3 กลีบนี่ต้องใช้อันนี้ด้วย
ใช่ หก ดูซิน้ำตาลละลายยัง
น้ำตาลละลายหรือยัง น้ำตาลละลายยังเนี่ย
<laughs>
ละลายยัง
อ้าว
ละลายแล้วมั้งคะแม่
แล้วก็เอาหลดบัวมาใส่
หลดบัวเอาเยอะไหมคะ
หนึ่งกำมือหนึ่งกำมือกำมือใหญ่ๆเท่ากับส้มตำอ่ะ
หลดบัว หลดบัวมันก็คือสายบัวนั่นเองใช่ไหมคะ
อ่าใช่
มันก็คือสายบัว
สายบัวที่จะออกมาเป็นสายใหญ่นี่เขาเรียกปุด อ่า
เนี่ยหลดบัว
อ่าใส่อีกนิดนึง
อีกภาษาหนึ่ง อันนี้ไปเอามาจากที่ไหนอะคะ
เราซื้อที่ตลาดจ้ะ
อ๋อซื้อที่ตลาดได้เลย นี่
ใส่ไปอีกหน่อยก็ได้
ดูขี้เหนียวเกินไปใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ประมาณนี้
ใช่ แล้วก็ใส่กุ้ง
ใส่ลงไป อุ้ยใส่น้ำแข็งลงไปหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่มีไม่มีกลัวน้ำแข็งลงไปด้วยงานเข้าเลย
ใส่กุ้ง4ตัว
ใส่กุ้งเลยเหรอคะ
จ้า
กุ้งเอาตัวใหญ่ๆ
จ้า
2 3 4เย้มาตั้ม
อ่า ได้แล้วนี่ตักใส่จาน
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา
<laughs>
เหล่านกกาก็บินมาสู่รัง มาลองงี้ไหมแม่
ใช่ใช่เสียงดีเสียงดี
ไอ้ยะ
<laughs>
ส้มตำไม่ได้กินละ ร้องเพลงอย่างเดียว ได้แล้วนี่เสร็จแล้วค่ะตั้มรสบัว วางเลย เมนูต่อไปค่ะต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมาได้ก็คือเมนู
ยำป
ยำปู เย่เราอยากรู้จังเลยว่ามันมีเทคนิคอะไรกันแน่นะอ๋อเขามีน้ำยำแล้ว
น้ำยำน้ำยำ
เราไม่สามารถรู้ได้ มันเป็น top secret เดี๋ยวมีคนเปิดกันเต็มเลยไม่ได้หรอก
<laughs> น้ำ
แต่เรามาดูวิธีการทำค่ะ
<laughs> อันนี้ นี่
ก็คือต้องแกะปูเหมือนกัน
แกะปูจะเอาขาออกไหมแต่ส่วนมากแม่จะไม่ค่ะ
แกะใช้ปู กี่ตัวคะ
3ตัว
3 ตัวเลยเหรอ
ใช่3ตัว50 บาท
โว้ หมายถึงต้นทุนเหรอคะ
ไม่ใช่เราขายหน้าร้าน
โอเคแค่นี้พอเดี๋ยวมันออกเย
เสร็จแล้วก็ขูดมะม่วงใส่
้ ขูดมะม่วง
นี่ แม่ขูดให้นะ
อ๋อได้ค่ะอันนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงอะไรคะน้ำดอกไม้
อันนี้มันเป็นมะม่วงหางตะเพียน
หางตะเพียน่
ใช
โอ้ แปลกแฮะ
ปกติแล้วถ้าเป็นหน้ามะม่วงเราจะใช้เดือนเก้าถ้าเดือนเก้ามันจะเป็นมะม่วงที่อร่อยพอโดนน้ำยำแล้วจะกรอบ
อ๋อ โดนน้ำยำแล้วกรอบ
ไม่เปรี้ยวมาก
อ
แต่อันืนี้ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็จะเปรี้ยว
ม ก็จะอร่อยใช่ไหมคะอ้าว
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หอมแดงได้ นี่แล้วก็จะใส่น้ำยำ
มา ใส่น้ำยำน้ำยำเป็นปรุงสำเร็จมาแล
นี่นะ ปรุง้สำเร็จมาแล้ว
ว เพราะว่าถ้าเกิดว่ามานั่งปรุงทุกจานคงไม่ไหวเพราะว่าคนสั่งเยอะมาก
อ่าใช่แต่ว่าถ้าไม่พอเราก็จะปรุงสดเอาใช่เอาคน
ปรุงเพิ่ม เอาล่ะแล้วก็คลุกแค่นั้นเอง
ใช่นี่วิธีการคลุกถ้า
วิธีการคลุก
เราตักขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วมันจะทั่วปู
ทั่วไปเองเอาล่ะ
ตักใส่จานนี
ใส่จานนี้
้ ใช่
วางเลยละกันนี่ เรียบร้อย
แล้วเราก็จะราดน้ำยำนิดนึงใช่จะมีกระเทียมโรย
ราดน้ำยำอีกรอบเหรอคะ อ่า โอ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ3เมนู อันนี้เมนูสุดท้ายยำป
ใชู่
อยากรู้แล้วนะคะว่าทั้ง3เมนูเนี่ยรสชาติแต่ละรสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปชิมนะคะเราต้องไปชมกันก่อนกับช่วงแซ่บเซฟซับและประโยชน์ข้างเคียงค่ะ
ขนมปกติธรรมดาคือปั้นกลมๆลงไปทอดเหมือนขนมไข่อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังกลมอยู่แต่พอนี้ ลงไปปุ๊บโดนน้ำมันมันก็แตกมันก็จะหัวเราะออกมา แล้วเรียกอีกชื่อขนมหน้าแตกอะค่ะ
หากจะพูดถึงอาหารประเภทปิ้งย่างและทอด คงมีหลายเมนูโปรดของใครหลายคนรวมอยู่ในนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้ง หมูย่าง หรือไก่ทอด ซึ่งความอร่อยนั้นคงปฏิเสธได้ยากซะเหลือเกินนะครับ แต่สิ่งที่ตามติดมากับความอร่อยนั่นก็คือเรื่องสุขภาพ วันนี้ช่วงประโยชน์ข้างเคียงเลยนำภัยอันตรายจากอาหารประเภทนี้มาฝากด้วยความเป็นห่วงท่านผู้ชมแบบสุดๆเลยครับ อาหารปิ้งย่างนั้นเป็นกระบวนการทำให้อาหารสุกโดยใช้ความร้อนผ่านเปลวไฟ ซึ่งการประกอบอาหารที่ใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานานนั้นจะเกิดสารก่อมะเร็งที่เรียกว่าเฮโทโรไซคลิกเอมีน แต่แฟนพันธุ์แท้อาหารปิ้งย่างอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนี้ได้โดยการใช้อุณหภูมิของการปิ้งหรือย่างที่ไม่สูงมากนัก ส่วนเนื้อสัตว์ที่นำมาย่างควรอยู่สูงกว่าเปลวไฟพอสมควร ไม่ควรวางใกล้หรือติดเปลวไฟจนเกินไป และพยายามพลิกเนื้อบ่อยๆ นอกจากนี้ควรทาน้ำมันหรือเนยลงไปก่อนที่จะทำการย่าง เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็ง อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ปิ้งจนไหม้เกรียม หรือจะปรับเปลี่ยนเมนูมาเป็นเนื้อปลา เนื่องจากเนื้อปลานั้นจะสุกเร็วมากในความร้อนที่ไม่สูง และเวลาในการย่างก็ไม่นานมากนักทำให้ไม่พบสารก่อมะเร็ง หรือถ้าหากพบก็พบได้น้อยมากครับ ส่วนอาหารประเภททอดนั้นก็มีความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งไม่แพ้กันนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่ผ่านการทอดซ้ำหลายๆ ครั้ง หรือใช้ระยะเวลาในการทอด จึงทำให้เกิดสารชนิดนี้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งน้ำมันในการทอดก็เป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดอันตราย เพราะน้ำมันที่ใช้ซ้ำหลายครั้ง มีสารอันตรายที่สามารถเข้าไปเปลี่ยนอนุมูลอิสระในร่างกายคน และมีผลทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ในอัตราที่สูงมากขึ้นอีกด้วยครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเรื่องของการรับประทานอาหารนั้นจะตามใจปากเน้นแต่ความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้ เราควรตระหนักห่วงใยสุขภาพและความแข็งแรงของร่างกายเพื่อไร้โรค หยุดป่วย อายุยืนยาว อยู่ดูแลกันไปนานๆดีไหมล่ะครับ ถ้าจะพูดถึงอาหารของชาวมุสลิมในบ้านเราหลายคนคงจะไม่คุ้นหูคุ้นตากันเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีขายให้เห็นกันมากนักนะครับ ซึ่งในวันนี้แซบเซฟซับจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยตลาดนัดอาหารอิสลามที่มีร้านค้ามากกว่า 100 ร้าน และมีหลายร้อยเมนูความอร่อย จะมีอะไรบ้างนั้นและน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ ตลาดนัดริมคลองชุมชนสวนหลวง 1 ซอยเจริญกรุง 103 ตลาดนัดอาหารอิสลามที่จัดขึ้นเฉพาะวันอาทิตย์แรกของเดือน โดยวันนี้เราเริ่มกันด้วยเมนูแรกที่ต้องบอกว่าแค่ชื่อเมนูก็น่าสนใจมากแล้วครับ ขนมหัวล้อขนมไทยเชื้อสายจีนที่ในอดีตเป็นเมนูคู่เคียงของกาแฟยามเช้าในเขตพื้นที่ภาคใต้ เป็นขนมที่ใช้แป้งและไข่เป็นส่วนผสมหลักแต่งกลิ่นด้วยรสวานิลาหรือรสอื่นๆ แล้วนำมาทอด จากนั้นใช้ไม้ปลายแหลมคนกลับไปกลับมา จนขนมฟูและแตกออก ขนมหัวเราะมีรสชาติคล้ายกับโดนัท จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขนมโดนัทหน้าแตก แต่จะน่าสนใจขนาดไหนไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
มาทางภาคใต้ เป็นเหมือน ขนมที่ทานกับน้ำชาค่ะทานน้ำชาเป็น ประจำอะค่ะเหมือนปาท่องโก๋อะค่ะเพราะว่าอันนี้รสชาติมันจะเป็นโดนัทผสมคุกกี้รวมกัน ขนมปกติธรรมดาคือปั้นกลมๆลงไปทอดเหมือนขนมไข่อะค่ะ มันก็ยังกลมอยู่แต่พอนี้ ลงไปปุ๊บโดนน้ำมันมันก็แตกมันก็จะหัวเราะออกมา แล้วเรียกอีกชื่อขนมหน้าแตกอะค่ะ
ตามต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูอาหารอิสลามที่หาทานได้ยากไม่แพ้กัน นั่นก็คือส้มตำมาเลหรือที่ชาวมุสลิมเรียกกันว่ารอยะ รอยะเป็นเมนูหาทานได้ในกลุ่มประเทศอาเซียนตอนใต้ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย ซึ่งรอยะในแต่ละประเทศจะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไป แต่ในไทยนั้นรอยะจะมีรสชาติคล้ายคลึงกับตำผลไม้ โดยมีส่วนผสมประกอบไปด้วยมะละกอ แตงกวา มันเทศ กล้วยดิบ มันแก้ว แล้วปรุงรสด้วยพริกขี้หนู น้ำตาลทรายแดง กะปิ น้ำมะขามเปียกและเกลือป่นครับ ซึ่งรสชาติของรอยะนั้นจะออกรสเปรี้ยวนำ หวานตาม มีรสเค็มของกะปิเล็กน้อย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ต้องตามไปลิ้มชิมรสกันให้ได้แบบห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อาทิตย์หน้าแซบเซฟซับ